สวัสดีจ้า ติดตาม E P สี่ให้ได้ด้วยจ้าย่ายูนย่ายูนก็สิสุกแล้วล่ะแต่ว่าเสียดายตอนดังไฟข้างซึ่งบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งย่านมันยาวเกินจ้า อันนี้สุกแล้วสิกิน พากินข้าวซะก่อน พากินข้าว พากินข้าวกับ หมกกบ กับเจียวบอง โอ้ยแมงวันหลายหลายเกิน อยู่นำ ตรงไฮ่ตรงนานี่แมงวันมันหลาย ก็อยากกินนำเนาะแมงวันก็ได้ โอ้ออกไปไหนก็ค่ะ ไอ้เจียวบองกินกับ ตำ กับหนึ่งหนึ่งแตงโมหน่อยนำ เจียวบองหนึ่งแตงโมหน่อยเต็มพามขึ้นไปเลย หนึ่งไว้กินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้อุ่นกินมื้อรุ่นก็ได้ เฮ็ดมาอย่างยากเมื่อยๆหนักๆใส่หมกกบก่อน หอมเป็นตาแซ่บอยู่ตัวละเนาะ เปื่อยดีอยู่เด้ เสียดายบ่ได้ ตอน ดังไฟหนึ่งบ่ได้ให้เบิ่งถ่ายให้เบิ่ง แซ่บคือกัน สาออกมันเย็นก่อน ร้อนก็กินยากตัวเนาะ โอ้ยหมกกบ สุกใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะ คือจะแซ่บเนาะ โอ้ยแมงวันก็หลายหลายตัว อยู่ นำเถียงไร่เถียงนา แมงวันมัก อาหารนำคือกันนั่นล่ะ เอาปากออก <laughs> เอาอันนี้ออกก่อน <laughs> กินต้องเอาออกตัวเนาะ ป๊าดเป็นตาร้อนแท้เนาะบัดนี้ ว่า อืมเอาใหญ่บ่ได้หรอก ร้อน อืม หมู่นี้มีลูกโดดบ่บ่มี ลืมใส่บ่เจ้า อันแก้วนำ เจ้าของ เพียงอ่ะ อืม อืม เอามามา อืมหมกกบร้อนๆจำคำใหญ่ๆนะแม่ อืมอืม อืม เย็นๆต้องกินเลยล่ะ มาด้วยจ้าพี่น้องทุกๆคนกินข้าวนำกันเด้อจ้า กินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินก็จนสวยเพี้ยนง่าย มันก็บ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายๆเนาะหมกกบ เทื่อสิหมกแล้วเทื่อสิสุก อืม นั่นมา โอ้ย มาเบิ่ง บรรยากาศข้างนอกนำเด้อจ้า ทางเที่ยงนี่ล่ะ ตรงไร่ตรงนานี่ล่ะ ต้องจะค้ำเขาเนี่ยก็อยากอายค้ำเขาตัวเนาะ ผู้เฒ่าก็อยากอายเป็นคือกัน คือเด็กคน มันวันหลาย นัวดีจ้ะ แซ่บอยู่ เด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อจ้า